สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการท้าชนก้นครัวจะพาคุณผู้ชมไปเสาะหาวัตถุดิบที่คราวนี้ขอบอกว่าเป็นวัตถุดิบที่การันตีด้วยตราสินค้าระดับโอท็อป5ดาว 5 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ที่ตำบลต้นโพจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งวัตถุดิบวันนี้จะเป็นอะไร แล้วใครจะมาเป็นแม่ครัว แล้วแม่ครัวจะมาทำอะไร โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งอยากรู้ งั้นผมว่าเราไปติดตามชมรายการท้าชนก้นครัววันนี้กันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการท้าชนก้นครัว
ก้นครัวโกโก้ค่ะ
แล้วก็กุ๊กไก่ค่ะ
ถูกต้องวันนี้เนี่ยเป็นเรามายืนอยู่ที่จังหวัดไหนคะคุณ
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดที่มีการเขาเรียกว่ามีผีเยอะพี่ มีผีเยอะมากแล้วก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นพลังงานวิญญาณนะคะเขามีการสิงกันค่ะ
โอ้ยจังหวัดสิงห์บุรี ฉันก็นึกว่าคุณเป็นเจนยานทิพย์อ่ะนี่คือจังหวัดสิงห์บุรี
<laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าหนูเป็นเจนยานทิพย์พี่ก็ต้องเป็น
ริวจิตสัมผัสอย่างที่น้องกุ๊กไก่บอกไปเราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอย่างต่อเนื่องมาเนี่ยก็จะเคยเห็นกุ๊กไก่มาแล้ว
เลวจิตสัมผัส ใช่แล้วเราเนี่ยเคยมาที่สิงห์บุรีแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่ามากับพี่โกโก้ครั้งแรกด้วย
จริงๆพี่โก้สัญญาว่าจะไม่สิงกุ๊กไก่ค่ะ
ถ้าพี่โก้สิงกุ๊กไก่เนี่ยกุ๊กไก่คงต้องแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะตอนนี้นะคะสิ่งที่พิเศษกว่าการที่เรามาอยู่รวมกัน
จ้ะ
นั่นคือสถาปัตยกรรมที่อยู่ข้างหลังเรา
ไหนไหนพี่ไหนอยู่หลังน้อง
กุ๊กไก่ด้านหลังลูก
ไหน
ด้านหลังคุณผู้ชมคะด้านหลังไม่ใช่ข้างหลัง
เฮ้ย ด้านหลังของกุ๊กไก่นั่นก็คือนี่คือสถา
เป็นศา
นแห่งบ้านสายทอง
ลกลางจังหวัดสิงห์บุรีค่ะซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่5เลยดีกว่า
อะ โอ้โหสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะคะตั้งแต่สมัยรศ129เองค่ะแต่ว่าปัจจุบันนะคะพี่โกโก้คุณผู้ชมขาสถานที่แห่งนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยนะคะว่าเขาได้ขึ้นทะเบียนที่กรมศิลปากรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นวัตถุหรือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ศิลปะเลยทีเดียว
ใช่แล้ว ก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมานะคะที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะแวะมาดูกันได้เพราะสวยมากๆเขาสร้างแบบสไตล์แบบยุโรป
ค่ะ จริง European
ใช่แล้วมันเหมือนเป็นบ้านเกิดของน้องอะค่ะคุณพี่
บ้านอยู่จังหวัดอะไรก่อน
ฮะลำลูกกา
นั่นแหละ
ลำลูกกาไม่ใช่จังหวัดปะ
ไม่ใช่ด้วยแล้วเป็นยุโรปบ้านเกิดแกตรงไหน
<laughs>
แต่ถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้นะคะในสมัยรศนั้นหรือว่าในปีพุทธศักราชนั้นหรือว่าในสมัยรัชกาลนั้น
จ้ะ ค่ะ
สถาปัตยกรรมที่เอามาแบบนี้จะเป็นยังไงเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยไหม
ได้
เอาปะล่ะ
เราเข้าไปได้ใช่ปะ
ได้เข้าไปดูใกล้ๆอยากเห็นอะ
โอเคปะงั้นเดี๋ยวตามเราสองคนไปเลยค่ะทางนี้
ไปปะล่ะ ไป เอ้าเหรอไป
โอ้โหผิดทางอะเริ่มเลยอะ
สำหรับตึกสวยๆที่ทั้งสองคนจะพามาชมกันในวันนี้ ก็คือศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี และศาลจังหวัดสิงห์บุรีหลังเก่า อายุมากกว่า 100 ปี เพราะสร้างขึ้นตั้งแต่รศ130 หรือปีพุทธศักราช 2454 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยแล้วครับ โดยรูปทรงจะเป็นตึกก่ออิฐถือปูนชั้นเดียวทรงยุโรป หรือที่เรียกว่าทรงโคโลเนียลนั่นเอง ซึ่งถ้ามองให้ดีๆ บริเวณมุขกลางจะมีตราแผ่นดินของรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ประทับอยู่ ซึ่งถือเป็นความสวยงามที่ลงตัว และมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรมมากเลยทีเดียวนะครับ โดยในปัจจุบันทางกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา และมอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีดูแลและซ่อมบำรุง พร้อมทั้งมีการจัดแสดงนิทรรศการ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบันไว้ภายในอาคาร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมอีกด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจขับรถตรงเข้ามาได้ที่ถนนวิไลจิต โดยสังเกตอาคารสีโอรส โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละ ใช่เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะเราสองคนเนี่ยพาคุณผู้ชมนะคะ
อืม
เดินทัวร์รอบเลยกับศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะจ๊ะ
อืม ถูกต้องสวยมากแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าศาลจังหวัดสิงห์บุรี
ใช่แล้วอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสร้างก่อนนะศาลากลางอนุนั่นเองนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าอันนี้นี่จะสร้างประมาณรศ129 สร้างก่อน1
อืม
ปีแล้วก็เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเดียวกัน
อ่า อืม
แบบยุโรป
ใช่แล้วค่ะเพราะในสมัยนั้นเนี่ยนะคะประเทศเราเป็นประเทศเปิดแล้วแล้วก็สมเด็จรัชกาลที่5เนี่ยก็เสด็จประพาสต่างประเทศประพาสต่างแดนแล้วก็ได้นำสถาปัตยกรรมของยุโรปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มาเผยแพร่ที่ประเทศไทย
ใช่แล้วนั่นเองนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเรานั่งอยู่ที่ด้านหลังค่ะนี่เลยนะคะ
ถูกต้อง
เป็นอนุสรณ์สถานนั่นเอง
ถูกต้องเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะคะหรือที่ใครๆรู้จักกันดีในนามเป็นบิดาของกฎหมายไทย
หลายๆคน ใช่แล้วนั่นเองนะคะ
อืม
จนมีวันระพีนั่นเองค่ะ หลายๆคนเนี่ยสงสัยเอ๊ะวันระพีคือวันอะไร
อ๋อ
คือวันกฎหมายไทยนี่แหละ
อืม ถูกต้อง
นะคะ เราก็จะได้รู้กันค่ะว่าโอ้
อืม
ที่เป็นมาทั้งหมดเนี่ยว่าบ้านเมืองของเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของกฎหมายนี่แหละ
อืม ถูกต้อง
ด้านหลังของเราเนี่ยก็สวยงามสดใสมากเห็นไหมคะโอ้ยแต่ละเลิศมาก
อืม ถูกต้อง เลิศมากนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าแดดมันจ้านะคะ
อ๋อ
แต่ลมที่นี่เย็นมาก
เย็นมาก
และเราเชื่อเหลือเกินว่านอกจากลมเย็นๆอากาศดีๆแบบนี้เนี่ยของดีๆที่จังหวัดนี้
ค่ะ
ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้วสิงห์บุรีอย่างที่บอกว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็มีของดีของเด็ดไปแล้วอย่างหนึ่งใช่ไหม
อือฮึ อืม อือฮึ
คราวนี้เนี่ยนะคะเรามาอีกหนึ่งครั้งเขาบอกว่าของดีของเด็ดของอร่อยเนี่ยยังมีรอเราอยู่ค่ะพี่โกโก้
อืม
อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นอะไร
อยากรู้นะ
อยากรู้กุ๊กไก่ก็อยากรู้เหมือนกันแหละแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าค่ะช่วงหน้าเราสองคนได้พักจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูว่าของดีของเด็ดแล้วก็วัตถุดิบที่เราจะนำมาใช้ในการแข่งขันในวันนี้คืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะ
อืม ท้าชนก้นครัวค่ะ